ตอนนี้ผมอยู่ตรงแม่พริกทางไปแม่พริกวังหิน บ้านวังหินนะครับทางนู้นนะอันนี้น้ำเริ่มมาแล้วครับพี่น้องจ๋าถนนเส้นในนะครับ ด้านในเลยนะครับพี่น้องจ๋า แทบจะไปบ่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้น้ำลัดทางในก็ออกบ่ได้นะทางในที่มันมาจากห้วยจากดอยเนี่ยออกบ่ได้นะครับ ส่วนน้ำที่จะไปทางเนี้ย น้ำวังจะเข้าก็เข้าบ่ได้ครับพี่น้องจ๋าดู มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลย <laughs> ดูแมงขี้คูครับพี่น้องจ๋าโอ้โหเบอร์เลยพี่น้องจ๋าพอแล้ว ตังในนี่น่าจะหนักครับเดี๋ยวผมจะลองฝ่าเข้าไปพอให้ท่านได้พอกันนะครับพี่น้องจ๋าแต่ส่วนเนี้ยผมบอกว่าได้เลยว่าตรงเนี้ย เป็นที่แรกครับที่สะพานรอบที่แรกที่จะเข้ามาได้แล้วครับ พอแล้วรถตรงนู้นก็ น้ำก็ขึ้นแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ดู โอ้ยยังไงดีเนี่ย จะลองลุยพ่อไปเนอะ เปิ้นจะถามกันแล้วว่าไปได้ไหม นะดู ผมก็จะลองถามเปิ้นว่าไปได้ก็ โอ้บัดถามแล้ว โอ้โห โอ้โห พี่น้องเหยพอสีท่าจะไปบ่ได้ครับพี่น้องจ๋า นักขนาดครับ โอ้โห ทางเส้นในนี่ไปบ่ได้แล้วนะครับ ท่านใดที่จะไปทางแม่พริกหรือว่าไอ้ผมเรียกไม่ถูกนะน่าจะแม่นแล้วกันอันนะที่ไปทางในนะ เส้นในที่ท่วมประจำขาประจำตอนนี้ท่วมหมดแล้วครับพี่น้องจ๋าเข้าไปบ่ได้นะครับ ความช่วยเหลือก็ขอวิงวอนเข้ามาช่วยหน่อยนะครับพี่น้องจ๋าเส้นนี้ถ้าจะยากแล้วครับ บ้านทางในหมู่บ้านนักขนาดนะครับทางในนะ ตอนนี้น้ำวังได้ล้นเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องโอ้โห ผมจะฝ่าไปท่านไปพอนี่คงบ่ได้แล้วครับ นี่ น้ำด้านในใช่เป็นมันลักษณะคล้ายๆไข่ดาวอะครับพี่น้องจ๋า ทางในก็ออกมาได้ทางนอกก็จะเข้าก็มาได้แหมโอ้โห พอแล้วเฮ้ยผมบลุยไปแล้วครับ เอาแค่นั้นก่อนพอรถคันนั้นเหรอ โอ้ไปได้บักไก่แน่แล้วครับ นอกจากเรือครับพี่น้องจ๋าอันผมก็ขอรายงานเพียงแค่นี้โอ้ยขนลุกสู้ ตามนั้นนะจะบอกให้ อัน ปีกไปทางบ้านท่าบ้านวัดบ้านท่าก่อนนะครับพี่น้องจ๋า อ๋อตาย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 ไปแล้วเบอร์เฮ้ยน้ำแห้งเฮ้ยอุ้ย แห่นี่ยะอย่างโอ้แมงขี้คูโอ้ยสุมาเตอร์ลูกโอ้โหเหยียบไปอีกโอ้ยโอ้ย อีทางเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยข้าพเจ้าว่าคาตโมยุทธนาทองดีขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญมาวันนี้ให้แก่น้องขี้คูที่ข้าพเจ้าได้ประสบพบเจอในวันนี้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยสรรพเคราะห์เสนียดจังไรพ้นจากความทุกข์ทรมานที่เขาจะได้เจอเธอสาธุสาธุสาธุลูกเลย เพียงเพียง